ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 อีกครั้งนะคะวันนี้วันจันทร์ที่ 11 มกราคม 64 นะ11 มกราคมนะคะ 64 วันนี้เราจะมาสอนต่อในเรื่องของทศนิยมนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้า 55 นะคะ เรามาทบทวนกันจากในหนังสือเรียนนะคะหน้า 55 ทบทวนในเรื่องของการเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะต้องเขียนเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวหนังสือนะคะ เรามาดูข้อที่1ใหญ่กันเลย1ย่อยนะคะ จะเห็นว่าตารางแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ช่องคะนักเรียน 10 ส่วนนะคะ มีส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนคะ10 ส่วนแล้วเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนก็คือตัวส่วนเป็น10ก่อน ตัวเศษระบายสีไปกี่ส่วนคะ1 2 1 2 3 4 5 6 7ระบายสีไปทั้งหมด7ส่วนแสดงว่าเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือเศษ7ส่วน10เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะทศนิยมก็จะได้เป็นเท่ากับ 0.7 ตัวเลขที่ได้ก็คือ 0.7 เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 0.7 นะคะ ต่อไปข้อที่2 <coughs> ข้อที่2นะคะนักเรียน ข้อที่2เนี่ยวงกลมเนี้ยแบ่งสัดส่วนนะคะ ได้ทั้งหมด10ส่วนเช่นเดียวกัน เป็นส่วนที่ระบายสี นักเรียนเห็นไหมคะ ส่วนที่ระบายสี กี่ส่วนคะ1 2 3 4 5 6 6 ส่วนจากทั้งหมด10ส่วนนะคะ6ใน10ได้เป็นเศษ6ส่วน10สามารถเขียนอยู่ในรูปของทศนิยมส่วนเป็น10กี่ตำแหน่งคะ1ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เป็น 0.6 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขก็คือ 0.6 ตัวหนังสือก็คือ 0.6 อันนี้หมดตัวอย่างในข้อที่1ใหญ่ไปละ เรามาดูตัวอย่างในข้อ2ใหญ่กันบ้าง <coughs> ข้อ2ใหญ่บอกว่า ระบายสีแสดงทศนิยม อันนี้แหละนักเรียนจะต้องระบายสี 0.8 จริงๆแล้วมันก็คือเศษ8ส่วนอะไรลูกเศษ8ส่วน10นะคะ แสดงว่ามี10ช่องเนี่ย10ส่วนระบายไปกี่ส่วนคะ8ส่วนเราก็ระบายสีไปทั้งหมด8ส่วนนักเรียนจะใช้สี หรือใช้การแรงเงา ของดินสอก็ได้หรือใช้สีไม้ นะคะในการแรงเงาหรือระบายสีตรงนี้นะคะอันนี้ระบายไปทั้งหมด8ช่อง นะคะอันนี้4ช่องละ ระบายไปนะคะ ทั้งหมด8ช่อง นะคะนักเรียน นะคะ ก็จะได้เป็น ส่วนที่ระบายสีกี่ช่องคะ8ช่องจากทั้งหมด10ช่องนะคะจากทั้งหมดมีทั้งหมด10ช่องเห็นไหมคะนักเรียน ต่อไป เรามาดูข้อที่2ย่อยจากข้อ2ใหญ่ ระบายสีแสดงทศนิยมอันนี้คือเท่าไหร่ 0.4 0.4 มันก็คือจากกี่ส่วนคะ10ส่วนระบายสีไปกี่ส่วนก็คือเศษ4ส่วน10นะคะระบายสีไปทั้งหมด4ส่วน นะคะ4ส่วน4ส่วนจากทั้งหมด10ส่วนนะคะอันนี้คือตัวอย่างข้อที่2ใหญ่ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่3ใหญ่กันบ้าง นะคะข้อที่3ใหญ่เขาบอกว่าเขียนในรูปของทศนิยม ส่วนเป็น10นะคะส่วนเป็น10วันนี้เราเรียนแค่ทศนิยม1ตำแหน่งก่อน ส่วนเป็น10นะคะก็คือทศนิยม1ตำแหน่ง ทศนิยม1ตำแหน่งเราเขียน5รอไว้ก่อนส่วนเป็น10นับ1แล้วใส่ จุดแล้วค่อยเติม0นะคะ ต่อไปข้อที่2ย่อยจาก3ใหญ่ เศษ8ส่วน10 1ตำแหน่งเอาใส่8ไว้ก่อน นะคะส่วนเป็น10 1ตำแหน่งทศนิยม1ตำแหน่ง นับจาก8นะคะแล้วก็ใส่จุดแล้วก็เติม0ได้ 0.8 วันนี้นะคะ เป็นการทบทวนทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ เปลี่ยน เศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมเป็นทศนิยม1ตำแหน่ง นะคะในหน้า55ที่เราทบทวนไปทีนี้วันนี้เนี่ยคุณครูก็จะสั่งการบ้านให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็คือการบ้านในแบบฝึกหัดหน้าที่21นะคะหน้าที่21การบ้านนะการบ้านของเราวันนี้ ทำ แบบฝึกหัด นะคะ 7.2 หน้าที่ 21 อ่ะหนึ่งหน้าก่อนนักเรียน ให้ลองทำนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฉลยกันบ้านกัน แล้วก็ถ้ามีเวลาเหลือเราก็จะต่อในเนื้อหา ของทศนิยมต่อเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ ขอให้นักเรียนตั้งใจ ทำกันบ้านนะคะ ตั้งใจเรียน อันไหนที่เราไม่เข้าใจเราก็ย้อนกลับไปดูที่คุณครูสอนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนค่ะ